จุ๊จุ๊มฮัลโหลฮัลโหล น้องพลอย พี่วีเพิ่งโดนบังคับลงไลฟ์จากการที่ค้างนะ โอ บี เอส ค้างเกมก็ค้างก็เลยต้องลงไลฟ์กระทันหัน ไม่ได้ย้อนกลับมาอ่าน donate ให้น้องๆก่อนเลย แล้วก็พบข้อความนะที่ยังไงก็ต้องตอบกลับวันนี้ให้ได้นะ เป็นของน้องพลอยนะ น้องพลอยบอกว่า จุ้ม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 วันนี้วันเกิดเราคุณนวีอวยพรให้หน่อยได้ไหมคะ ได้เลยนะน้องพลอย ขอให้น้องพลอย มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะ แล้วก็แข็งแรงร่าเริงสดใสในทุกๆวันเลยนะคะ อันนี้เห็ดปี๊บก็มาร่วมอวยพรด้วยนะ ขออภัยขออภัยที่ไม่ได้อ่าน donate ตอนระหว่างไลฟ์ด้วยนะ ยังไงก็ Happy Birthday มีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday กัดลิ้น Happy Birthday to น้องพลอย สุขสันต์วันเกิดครับไปละ จุ๊จุ๊ม